สวัสดีค่ะ อ่า มื้อนี้ทางร้านของเราเนาะค่ะ ได้สั่งข้าวเหนียวใหม่มาขายค่ะ อ่า แล้วเรามาเปิดเบิ่งพร้อมกันเลยค่ะพี่น้องว่าข้าวเหนียวใหม่ปีนี้ ขาวสวยงามน่ากินขนาดใดค่ะ แล้วก็เราก็มาเบิ่งราคาข้าวเหนียวใหม่ปีนี้พร้อมๆกันเลยจ้าว่าช่องบ้านน้อยจะตั้งราคาขายอยู่ที่จักบาทเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แล้วเราไปเปิดเบิ่งนำกันเลยจ้า จ้า พี่น้องมาเปิดเบิ่งข้าวใหม่นำกันเลยจ้า ชึบ ข้าวใหม่ปีนี้สิอยู่ราคาจักบาทน้อข้าวใหม่เหนียว ข้าวใหม่เหนียว โอ้ เป็นจั่งใดพี่น้องข้าวใหม่ ขาว เป็นตาอ่อนดีบ่จ้า ดมเบิ่งดูหอมบ่ อืม หอมหอมหอมจ้า ข้าวใหม่ปีนี้ช่องบ้านน้อยก็สิตั้งราคาอยู่ ยี่สิบห้าบาทถึงยี่สิบแปดบาทค่ะพี่น้อง เป็นข้าวเหนียวดอนะคะ ข้าวเหนียวดอ แต่ไม่ใช่ข้าวปีนะจ๊ะ ไม่ใช่ข้าวปี ข้าวสารเหนียวคัดพิเศษ ราคาข้าวเหนียวใหม่เริ่มต้นที่ ยี่สิบห้าบาทถึงยี่สิบแปดบาทนะคะ จ้า ถ้าขายเป็นหมื่นช่องบ้านน้อยก็สิขายอยู่หมื่น หมื่นหนึ่งกับสิบสองโล ตกหมื่นละสามร้อยค่ะพี่น้อง เป็นข้าวที่คัดพิเศษนะคะ เป็นข้าวที่คัดพิเศษค่ะ บ่มีสิ่งเจือปนค่ะ เป็นข้าวโรงสีใหญ่ เม็ดขาวสวย ตกหมื่นละสามร้อยบาทค่ะพี่น้อง ราคาเริ่มต้นนะคะ กิโลละยี่สิบห้าบาทถึงยี่สิบแปดบาทค่ะ แล้วแต่เราจะขายแต่ละพื้นที่นะคะพี่น้อง แต่ว่าช่องบ้านน้อยขายอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดบาท ตกหมื่นละสามร้อยบาทค่ะ จ้า พอเรารู้ราคาแล้วเนาะค่ะเนาะ ได้มาเราก็ฟ้าวมาเปิดขายเลยค่ะพี่น้อง ผู้ใดมีข้าวใหม่ขายตั้งแต่แรกแรกหมู่ค่ะ พอลูกค้ามาถามว่ามีข้าวใหม่บ่จั่งซี้ ร้านใดมีข้าวใหม่ขายก่อนหมู่ก็อยากได้เปรียบอยู่จ้า เพราะว่า อ่า ราคาก็สิได้ดีกว่าจักหน่อยค่ะ จักหน่อยข้าวใหม่ออกหลายหลายล้นตลาดก็แฮ่งสิถูกลงคักลงแหน่ค่ะพี่น้อง แฮ่งสิถูกเพราะว่าข้าวมันล้นตลาดเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ อ่า คนส่วนมากก็อยากกินข้าวใหม่ ถามหาแต่ข้าวใหม่ค่ะ ได้มาเราก็มาจัดแจงชั่งกิโลขายเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ราคาเราก็รู้แล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าข้าว ข้าวจ้าวบ่ทันได้มีค่ะ มีแต่ มีแต่ข้าวเหนียวค่ะ เป็นข้าวเหนียวดอค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ อ่า ขอขอบคุณค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชม อ่า ช่องบ้านน้อยซอยลึกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ